ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ฝรั่งฝั่งโขงพามาชมบักฮุ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งต้น ต้นบ่สูงเด้พี่น้อง ต้นแค่พอเพียงหัวเข่านี่ พุ้นน่ะ เจ้าของเพิ่นน่ะ เพิ่นลูบเพิ่นคลำอยู่นี่ ต้นของเพิ่นงาม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ หน่วยแท้หน่วยว่าพี่น้องเอ้ย เป็นจนติดดินพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนนำบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ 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 ยังเป็นอีกต่อไปอยู่พี่น้อง แล้วบัดนี้เบิ่งเด้อบัดนี้ สูงต่ำขนาดไหนพี่น้อง 50 เซนพี่น้อง เคยเห็นบ่ 50 เซน 50 เซน เบิ่งเจ้าของเพิ่นโน่นนี่ ลูบคลำอยู่นี่ เพิ่นสะออนของเพิ่น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขนาดเจ้าของเพิ่นได้นั่งคุเข่าได้นี่นะ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ อันนี้ของเพิ่น ผักสวนครัวรั้วกินได้ เบิ่งพี่น้องเด้อ บ่แม่นน้อยพี่น้อง ใหญ่ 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 ใหญ่แท้ <laughs> ใหญ่แท้ ใหญ่แท้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งคนปลูกกะพ้องกัน พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นเอาใจใส่เนาะ มันก็งาม คนเอาใจใส่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง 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 พุ้นน่ะ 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 เบิ่งดู เบิ่งลาวเฮ็ดดู ลาวบ่หนีจากนี่เนาะ มันก็งามล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ย กล้วยก็ โธ่ เห็นมันตัดบ่แม่นหน่วยน้อยๆ เด้ แต่ว่าช่วงนี้มันยังบ่เป็นหมาก ฟังเสียงกับแก้เด้อพี่น้องเอ้ย อาจสิมีโชคกับพ้องกันเนี่ย ฟังเสียงกับแก้พร้อมเด้อ <laughs> ลาวบ่หนีจากนี่ เลาะฮั้วเลาะอ้าวอยู่นี่ พุ้นน่ะ <coughs> ลาวเลาะฮั้วเลาะอ้าวของลาวอยู่นี่ เบิ่งพี่น้อง บัดนี้อีกต้นนี่น้อยๆ หน่วยบ่แพ้ หางยาวเป็นศอกพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 อิสราเอลนี่อายนะพี่น้อง อายเลยล่ะ เอ้ย อย่าว่าบ้านเฮาอันนั้นบ่ดีเด้อ ดินบ่ดีเด้อ มันอยู่กับคนเฮ็ดนะพี่น้อง ของหมู่นี้มันอยู่กับคน
ขอบคุณค่ะ